ในข้อที่ 30 นะครับ นะ เขาบอกว่า O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะ เอ บี เป็นเส้นสัมผัส อ้าวงั้น โอ บี อ่ะ โอ บี เป็นรัศมีที่ลากไปยังจุดสัมผัส นะเนี่ย เอ บี เป็นเส้นสัมผัสนะ B เป็นจุดสัมผัส โอ บี เป็นรัศมีที่ลากไปยังจุดสัมผัส นะตามทฤษฎีเนี่ย รัศมีที่ลากไปยังจุดสัมผัสมันต้องตั้งฉากกับตัวเส้นสัมผัสใช่ไหมครับ นะนั้นตรงนี้ก็ เก้าสิบ แล้วนะครับ นะ งั้นเด็กๆก็คำนวณมุมนี้ได้แล้วนะเนี่ย โดยใช้สามเหลี่ยมต่อด้าน นะ มุมภายนอกตรงนี้นะติดกับมุมภายในตัวนี้มันก็ไม่เอาตัวนี้ใช่ไหม ดังนั้นมุมตรงนี้ ก็จะเท่ากับ เก้าสิบ บวกกับ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ มุมนี้เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง นะครับรองรับไว้ด้วยส่วนโค้ง บี อี รองรับไว้ด้วยส่วนโค้งนี้ เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง โจทย์ถาม บี ดี อี โจทย์ถามมุมนี้ อันนี้เป็นมุมในส่วนโค้ง นะ อันนี้มุมที่จุดศูนย์กลางมุมที่จุดศูนย์กลางจะโตเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้ง ดังนั้นเมื่อถามหามุมในส่วนโค้งมันก็ต้องเหลือแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย บี ดี อี จึงคิดได้จาก เอา บี โอ อี ซึ่งเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางนั้น มาหารด้วยสอง นะก็เลยเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หารด้วยสอง ก็ ห้าสิบห้าจุดห้า นะ นะ ในขั้นแรกตรงนี้สเต็ปที่หนึ่งตรงนี้นะครับเราใช้สามเหลี่ยมต่อด้านนะครับ นะ เผื่อบางคนนึกไม่ออก นี่ เก้าสิบ ใช่ไหม กับนี่อีก ยี่สิบเอ็ด แล้วมันต่อด้านนี้ออกมานะ มุมตรงนี้ ติดกับมุมภายในคือมุมดอกจันตรงนี้มันก็ไม่ไม่เอามุมดอกจัน ดังนั้นมุมตรงนี้ก็เลยเป็น เก้าสิบ บวก ยี่สิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ อ่ะนี้คงนึกออกแล้วนะว่า ตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มาอย่างไงนะครับที่บอกว่าใช้สามเหลี่ยมต่อด้านนะ